ยินดีต้อนรับสู่งาน Motor Show สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ้าว
งานเขาจบแล้ว อันนี้เรามาขนเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
อ้าวแม่ อ้าวคุณแม่มาด้วยเหรอคะเนี่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้จะมีอะไรสวยขนาดไหนนะคุณแม่เนาะ
มาชมกันเลยค่ะ
ไปค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ที่งาน Motor Show แต่งานหมดไปแล้วนะวันนี้บอกเลยค่ะว่าเรามีโต๊ะกี่ตัวคะคุณแม่
ร้อยกว่าตัวค่ะ
ร้อยกว่าตัวเลย
เก้าอี้สามร้อยตัว โต๊ะร้อยกว่าตัว มีเก้าอี้สำนักงานด้วยนะ
คุณแม่แล้วทำไมวันนี้คุณแม่จัดเต็มขนาดนี้ล่ะคะ
ก็ต้องเล่นใหญ่หน่อยค่ะ งาน Motor Show
อืมเป็นไงนะคะอยากเห็นหรือเปล่าว่าจะเป็นยังไงถ้าอยากเห็นก็ตามน้องปาไปยองกุ๊กกุ๊กมาได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วตัวหนูก็เหงื่อเยอะมาก
สำหรับที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ณที่นี้ก็จะเป็นงานโต๊ะวงกลมแบบไม้แถมขาของเขาเป็นงานขาเหล็กด้วยสำหรับตัวนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าน้ำหนักเขาไม่ใช่เบาๆนะทุกคนงานคือแข็งแรงมากแล้วมาแค่เจ็ดสิบหกตัวเท่านั้นสำหรับโต๊ะไม้ตัวนี้
อยากให้ทุกคนมาเห็นสภาพโต๊ะใหญ่มากเพราะว่าสภาพโต๊ะใหญ่ทุกคนดูนะอันนี้คือโต๊ะที่ เหมือนเขาเอาไว้นั่งแบบเขียนจองรถกันอะเอออันเนี้ยถ้าใครที่เคยมานะ โอ้โหดูขาตัวนี้เป็นขาเหล็ก ขอบแกดูเหมือนมือหนึ่งปะ ขอบคือสวยมากรู้สึกโชคดีมากเลยที่ได้เฟอร์นิเจอร์งาน Motor Show
เก้าอี้สไตล์โมเดิร์นมาพร้อมกับเบาะนั่ง พี ยู ที่ทำความสะอาดง่ายและขาไม้ที่แข็งแรงสำหรับตัวนี้นะทุกคนขาบอกเลยค่ะว่ามาตั้งสองร้อยกว่าตัวแต่บอกเลยว่าไปไวแน่นอน
นี่ค่ะทุกคน จะเป็นแบบนี้ อ่ะ เวลานั่งนะ รับน้ำหนักได้ค่ะ พี่ภูของเราหนักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะฮะนั่งได้ ล้อเล่นล้อเล่นนี่อ่า นี่แหละนี่แหละ
เป็นเก้าอี้ที่ขลังมากนะครับ
ทำไมคะพี่
เพราะเก้าอี้ตัวนี้น่าจะปิดการขายมาได้หลายคันแล้ว
เออ
ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้บาร์เราก็มีนะ แต่ตัวนี้มาเร็วไปไวแน่นอน ถ้าใครเห็นในคลิปวิดีโอนี้ต้องรีบติดต่อมาแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้ของหมดแล้วหรือยังนะ ต่อมาสำหรับโซฟาตัวนี้จะเป็นแบบที่นั่งเดี่ยวนะ มีหมอนรองหลังหนึ่งใบ และตัวนี้บอกเลยค่ะว่านั่งแล้วไม่ยวบ ขาของเขาเป็นงานขาเหล็กงานสวยมาก
งานสวยจริงแกเนี่ย สมมุตินะซื้อนี้ไปนี่ แล้วก็ซื้อนี้ไป เป็นโต๊ะข้าง ซื้อเป็นเซตแบบนี้ได้นะคะ สวยมากนะคะ คุณแม่ อืม อันนี้คือสองที่นั่งใช่ไหมคะ โอเคสองที่นั่ง อันนี้ก็เข้าใจเพราะว่าเขาใช้แค่ในงาน Motor Show เท่านั้นเนาะตัวนี้ คืองานใหม่มาก โห อันนี้คืองานดี กลัวอะไรกัน นายทำอะไรเร็ว ขอสัมภาษณ์หน่อย วันนี้ทำอะไรคะ
มาโหโซฟาครับ
อ่าแล้วทำอะไรคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ทำอะไรอยู่คะเนี่ย อันนี้ อันนี้คืออะไร ไม่รู้ <laughs> มีมเกิน อ่ะทุกคนแล้วก็จะมีเก้าอี้สำนักงานเนาะตัวนี้ เป็นงานเก้าอี้สำนักงานสำหรับตัวนี้ทุกคนขาเป็นงานผ้า เบาะนุ่มๆ เบาะนุ่มแบบนี้นะ มีที่พักแขน ตัวนี้สามารถปรับได้ ปรับขึ้น ปรับลงได้นะคะ เอ็นหน้าเอ็นหลังได้ สภาพดีมาก แล้วก็หมุนด้วยนะ นี่ทุกคนจะเป็นอย่างนี้ อ่า <laughs> โอเค โอเค นี่ทุกคน ตัวนี้สามารถปรับได้นะ แล้วก็มีตรงนู้นอีก มา ไปดูกันค่ะโอ้งานเบาะดีมาก เราได้มาเยอะขนาดนี้บอกเลยว่าน่าจะอยู่แค่แป๊บเดียวนะสำหรับงานเบาะตัวนี้ แกแล้วขาคือแบบขาเหล็กเวอร์ เบาะหนังเวอร์ทุกคนขาบอกเลยว่าตัวนี้น่าจะแบบออกไวนะทุกคน นี่เลยเนี่ยทุกคนดูนะ งานหนังค่ะ งานหนังไม่ไม่เน่านะ ตัวนี้เก็บขอบ เก็บขอบด้วยได้นะคะทุกคนขานี่เนี่ยทุกคนถ้าบอกว่ามือสองใครจะเชื่อ คือเอาจริงนะ รู้สึกดีมากเลยตรงที่ว่าเราได้เก้าอี้จากงาน Motor Show เพราะว่าเป็นงานที่เขาใช้งานกันน้อยมากทุกคนค่ะสำหรับงานตรงนี้ ตอนนี้ของเราก็ขนของใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่าว่า คนขนเขารู้สึกยังไงมาเดียว
อืม
พูดสิคะไม่พูดล่ะ
อืมอืม
พี่เอ็มหยิ่งมากเลยเหรอ คือเดี๋ยวนี้เป็นคนดังแล้วไม่พูดไม่ได้แล้วเหรอ
พูดได้ครับมีปาก
อ๋อพูดได้ครับมีปากอยู่เนาะเจ็บไหม สมองรั่วแล้ว <laughs> ทำงานเยอะเกิน สมองรั่วแล้ว พี่ทูเหนื่อยไหมคะ
ไม่ไงครับผมของสวยทำงานสู้ตายครับ
เอ้ยตัวกลางตัวกลาง ตัวกลางตัวกลางตัวกลางอ่ะตัวกลาง นี่อันนี้ก็ตัวกลาง เอาไม่ใช่ในเก้าอี้ พี่ทูหน้าแบบเหมือนโกรธใครมาก็ไม่รู้ ไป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  คุณแม่นี่เอาเพิ่มเหรอคะเนี่ย
เพิ่มค่ะตู้เราจะมีตู้ล็อกเกอร์นะคะ
วาย
ไว้ให้พนักงานเก็บของ อันนี้มีหกใบค่ะ
เอ้ ยเลิศ
เอออยู่ในช่องอื่นค่ะลองเปิดดูนี่ไง ช่องอื่นค่ะช่องอื่น นั่นไง
นี
พวกข้าว
่ โอเคครับ
พี่เขาก็ต้องออกไม่ใช่เหรอ
อย่า <laughs> เหม็นมากเลยอะ พี่ตอสภาษาพม่าคำว่าเก่งมากต้องเรียกยังไง
โตเดโตเด
พีเอ็มพีเอ็ม
ว่า
คำว่าตอแดแปลว่าอะไร
อะไรนะ
ตอแดตอแด
ตอแดง
แปลว่า
แปลว่าอะไร
เอาภาษาพม่าแปลว่าอะไร
ตอแดงไม่เข้าใจตอแดงคืออะไร
เอา ตอดบอกแปลว่าเก่งมาก
ตอแดงเก่งมาก
เอา แล้ว
ก็พูดไม่ช้าตัวเองนะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคะสำหรับงานที่เรามาให้ดูวันนี้บอกเลยว่าเป็นงานของ Motor Show สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลย แต่ว่างานหมดไปแล้วนะลูกค้าวันนี้เราแบบมาเอาของกันนะคะทุกคนคะเนี่ยแหละค่ะทั้งบรรยากาศเอ่ยสินค้าเอ่ยที่เราให้ดูทั้งหมดนะคะทุกคนวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะทุกคนค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่อง เก้าเก้าเก้า Furniture ของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงมาติดตามกันค่ะ บ๊ายบาย